พร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะมะทุอิมิตสังมหานธิยา อธิวัฒนานังสุรักขันตานังสัพพะเทวานังเอมินาสักการะนะสัพพะเทเวปูเชมาข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมมบูชาจเจ้าแม่นาที ท้าวสีทันดอ,นนดอนแม่ยะนางเรือและเทพพย,ายดาทั้งหลายที่สิงสถิสสถอยู่นาบริเวณปากอ่าวแห่งนี้โดยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้นด้วยข้าพระเจ้าทั้งหลายจะได้ประกอบ,ก,อบกุศลกิจ กุฏเทศส่วนกุศลให้เกิดคุณรงประสิทธิ์พรคุณ,คณ,คณผู้วายชนณบัดนี้จะได้ประกอบพิธีลอยอธัธิและอังคารของคุณรงประสิทธิ์พรคุณผู้วายชน,ยชนขอเจ้าแม่นาที เท้าสีทันดรแม่ย่านางเรือและเทพยดาทั้งหลายได้โปรดคุ้มครองรักษาอัธิและอังคารของคุณนรงประสิทธิ์พรคุณผู้วายชนและขอได้โปรดอนุโมทนาดนบันดาล ให้ดวงวิญญาณของคุณนรงประสิทธิ์พรคุณผู้วายชนจงไปสู่สุคติในสัมปรายภพประสบสุขในทิพยาวิมานชั่วนิดนิรันการเทินสา